เอาละครับ ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ ช่วงนี้ใกล้สิ้นปีแล้วก็มันก็คือสิ้นเดือนนั่นแหละครับ ก็อย่าลืมนะว่า เอ็ม พี มันจะรีแล้วนะครับ ก็อย่าลืมใช้กันให้หมดนะครับสำหรับ เอ็ม พี นะ วันนี้ผมก็จะมาใช้ เอ็ม พี นะครับ เปิดแพ็ค MP Package C นะครับ เพราะว่ามันพอนะ ผมพอแค่นี้นะครับ อันอื่นเนี่ยมันต้องเติมเพิ่มนะ ก็ไม่อยากเสียอะไรเพิ่มไปแล้วนะครับ เอาเท่าที่มันฟรีแล้วกันนะ ส่วนใครที่ไม่พอก็ไปซื้อไอ้พวกนี้ได้นะ มันก็ฟรีนะครับ สิบ ดับเบิลยู นะ ร้อยชื่อเนี่ยก็ฟรีหมดนะครับ แต่ก็ใช้ เอ็ม พี นะครับ ใช้ เอ็ม พี ซื้อได้ฟรีเลย โอเค วันนี้เราจะมาเปิด MP Package C กันนะครับ ที่ได้ก็ สามสิบ ชื่อนะครับ ศูนย์หก ยู สิบ ดับเบิลยู นะครับ แล้วก็ โอ้โห อันนี้ไม่ค่อยน่าลุ้นเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีบวกสองถึงบวกห้า เบส สามสิบ อันนี้น่าจะดูดีที่สุดแล้วนะครับ ไป เพิ่งสังเกตเมื่อกี้ เอ็ม พี ไม่พอนะ โอเค ไปเพิ่ม เอ็ม พี มาแล้วนะครับ ก็ซื้อได้แล้วนะครับ จัดไปครับผม เปิดที่ไม่น่าลุ้นก่อนละกันครับ โอ้โห ห้าอันรัวไปเลยนะครับ คละปีเบส สามสิบ บวกสองถึงบวกห้าครับ ขอให้เป็นปี สิบห้า ให้หมดนะ นั่นแหละ อัสปิโกยต้าครับ ส่ง ปี สิบห้า ปี สิบห้า มาเร็ว อาปีเก้บวกสี่ สองพันสิบ ครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า แต่เปิดไปเลยแล้วกันนะครับ ทีละใบนะ คละปีเหมือนกัน เบส สามสิบ น่าจะคนละอันกันนะ โอ้โห ไตเบสบวกสามครับ อ๋อ ล็อบเบน เนี่ย พอปีพวกนี้มานะ โครเซ่บวกสามครับ <laughs> เป็นปีที่ไม่ค่อยได้ลุ้นแล้วนะ อ่า แพ็ครวมปีแล้วก็เบส ห้าสิบ คงไม่เปิดแล้วกันนะครับ พวกที่มันไม่ได้บวกสองถึงบวกห้ามันก็นะ อย่างที่รู้กันนะครับ ไม่ได้น่าลุ้นอะไรนะ มา สิบ ดับเบิลยู ครับ เบส สามสิบ ไม่ใช่เบส สามสิบ สามสิบ ชื่อนี้ได้ลุ้นแน่นอนนะครับ จัดไป ต้องอย่างนั้นครับ สเตเกเลนเบิร์ก อย่างที่มีคนให้ข้อมูลนะครับ เป็นโกทีมชาตินะครับ ไป อีกใบ โอ้โห นอยเออร์ เอ้ย ได้มาแต่โกนะ ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไปต่อเลยแล้วกันนะครับ ศูนย์หก ยู วีเอล่า คาร์ลอส มาดินี่ กาก้า สักตัวมา ไปครับ โอ้โห ทำไมมันน้อยอย่างนี้ โอ้โห เบิ้ลด้วย มันคือแพ็คจาก โอ้โห เอ็ม พี จริงๆอ่ะ ของฟรีนะครับ ก็ไม่ได้ล่างสุดนะเนี่ย โอเค อันนี้แหละ เด็ดสุดแล้วนะครับ เบส สามสิบ บวกสอง ถึงบวกห้าครับ ทีละใบนะ เกิน สิบ เอ็ม แน่นอนครับ เชื่ออย่างนั้น ไป <laughs> มีดาวบวกสอง โอเค อีกใบหนึ่งครับ อีเล็กเซนบวกสอง สมกับที่มันเป็นของฟรีจริงๆนะ แต่ก็ได้ลุ้นดีนะครับ สำหรับใครที่ดวงดีก็อาจจะได้ดีกว่านี้นะ โอเค ก็อย่าลืมใช้ เอ็ม พี ก่อนหมดสิ้นปีนี้ละกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ